ชีวิตคำรณ หว่างหวังศรี เจ้าของวลีนะจะบอกให้ หากพูดถึงนักข่าวขวัญใจชาวบ้านหลายคนน่าจะคุ้นชื่อของคำรณ หว่างหวังศรี เจ้าของประโยคสุดฮิตนะจะบอกให้ที่ยุคหนึ่งโด่งดังมากกับบทบาททางช่อง 7 แต่วันหนึ่งชีวิตกลับต้องพลิกผันจากหน้ามือเป็นหลังมือ คำรณเปิดใจกับรายการแฉโดยเล่าถึงจุดเริ่มต้นการเป็นนักข่าวชาวบ้านเนื่องจากซึมซับกับอาชีพเกษตรกรจากทางบ้าน แต่ก็เล็งเห็นว่าเป็นอาชีพที่ยากลำบาก จึงตั้งใจเรียนหนังสือ เมื่อมาเห็นเรื่องราวแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดต่างๆ ก็เกิดความสนใจ ตอนเรียนนั้นก็สอบติดในสายงานหนังสือพิมพ์ จนก้าวขึ้นมาสู่หน้าจอทีวี ที่ผ่านมาไม่เคยคิดว่าจะมีชื่อเสียง นอกจากเป็นนักข่าวแล้วยังเคยออกเทปมาแล้ว 3 ชุดอีกด้วยคำรณเปิดใจว่าช่วงที่การงานรุ่งเรืองมีรายได้จำนวนมาก ถึงขนาดวันหนึ่งอยากได้บ้าน นั่งรถผ่านแถวรังสิตเนี่ย ก็สามารถชี้เลยว่าอยากได้หลังนี้ ช่วงนั้นซื้อบ้านไว้เต็มเลย ทาวน์เฮาส์ บ้านเดี่ยว รถ โดยเล่าว่าตอนนั้นเป็นยุคเฟื่องฟูของชาติชาย ตอนนั้นถึงขั้นมีรูปตัวเองเป็นพรีเซนเตอร์บ้าน ตอนนี้ไม่เหลือเลย ขายไปหมดเลย ตอนนี้เช่าอยู่โดยเหตุผลที่หมดตัวว่าเพราะเศรษฐกิจผันแปร และจากยุคอนาล็อกมาดิจิตอลทำให้ขายไม่ได้ คำรณเล่าว่าจริงๆตนอยากอยู่ช่อง 7 จนตาย แต่ยุคที่มีการเอาคนออก เขาก็ให้เราออก เราก็ไปที่ใหม่ ให้ค่าตอบแทนมากกว่า 40 เท่าจากที่เดิม ตอนนั้นสุขสบายเลย พอดิจิตอลมาไม่มีใครแบกใครได้แล้ว ต้องหางานกันเอาเอง ทำทีวีจนจะหมดตัว แต่ก็พร้อมจะปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัย เชื่อหลายๆคนคงจะคุ้นกับวลีคำกล่าวที่ว่านะจะบอกให้ ซึ่งคงไม่มีใครไม่รู้จักคำรณ หว่างหวังศรี อดีตนักข่าวและพิธีกรชื่อดังช่อง 7 สี ที่เคยมีชื่อเสียงเป็นนักข่าวภาคสนาม และคอยทำหน้าที่รายงานข่าวเกี่ยวกับข่าวสะท้อนชีวิตวิถีชีวิตชาวบ้าน โดยคุณคำรณได้เปิดใจถึงชีวิตปัจจุบันว่าจากเมื่อหลายสิบปีก่อนที่เคยโด่งดังและมีชีวิตที่ดีมาก มีเงินมีทองใช้จ่ายไม่ขาดมือ ซื้อบ้านซื้อรถได้ตามปรารถนา ตนเคยซื้อบ้านไว้ 3-4 หลัง ทั้งทาวน์เฮาส์ บ้านเดี่ยว แต่ชีวิตปัจจุบันทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว กลายเป็นต้องเช่าบ้านอยู่ ส่วนเงินนั้นใช้เงินสำรองและเป็นเงินก้อนสุดท้ายแล้ว เพราะเศรษฐกิจที่เปลี่ยนไป คิดว่าการที่เรามีเงินเดือนอะไรๆก็ดูสบายไปซัดทุกอย่าง พอยุคเปลี่ยนไปจากอนาล็อกเป็นดิจิตอล เราก็ต้องมาขายแต่โฆษณา เงินมันก็เลยเปลี่ยนไปอีก แต่ทุกวันนี้บริษัทก็ยังคงทำอยู่ครับ ส่วนรายการก็ยังคงทำป้อนช่อง 3 ส่วนสาเหตุที่ลาออกจากช่อง 7 นั้น เป็นเพราะเป็นยุคสมัยมันเปลี่ยน และก็เปลี่ยนผู้บริหารคนเก่าออก คนใหม่เข้ามาแทนผู้บริหารคนเก่าก็อาจจะพอใจเราบ้าง แต่พอผู้บริหารคนใหม่มา เขาอาจจะมองเราว่าเราล้าสมัยดูเก่าไป เราก็ต้องออกไปหาที่ใหม่